รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมาอยู่ที่สำนักงานชลประทานที่เจ็ดครับผมจะพาคุณผู้ชมครับไปพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่เจ็ดในเรื่องของกลยุทธ์การบริหารจัดการน้ำในลุ่มแม่น้ำโขงชีมูลว่าท่านมีแนวคิดอย่างไรรวมไปถึงการเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในสถานการณ์ปัจจุบันเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่สำนักงานชลประทานที่เจ็ดนะครับซึ่งวันนี้ผมจะได้มาพูดคุยนะฮะกับท่านจักรินทร์ประเสริฐสุวรรณผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่เจ็ดในเรื่องของกลยุทธ์การบริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำโขงชีมูลนะครับซึ่งวันนี้อยู่กับท่านจักรินทร์แล้วครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทางบ้านครับ สวัสดีครับ
ครับท่านผู้อำนวยการครับท่านผู้อำนวยการครับเรื่องของนโยบายนะครับที่ทางรัฐบาลได้มอบมานะฮะกับสิบสามนโยบายเรื่องการบริหารจัดการน้ำนี่เป็นยังไงบ้างฮะ
ครับ ครับ ของ เอ่อ ทางเรื่องของการบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทาน และก็นโยบายของกอนชนะครับท่านพลเอก
ครับ
ประวิตรวงษ์สุวรรณ ซึ่งท่านเป็น ประธานกอนช ในการบริหาร ท่านก็ให้นโยบายไว้ สิบสาม สิบสาม ข้อที่เราที่เราทราบหรือหาอ่านง่ายๆนะครับ
ครับ
อย่าง
ครับ
พื้นที่เสี่ยงการบริหารพื้นที่ลุ่มต่ำ ทบทวนการซ่อมแซมการปรับปรุงการขุดลอก การเตรียมความพร้อมเครื่องจักรเครื่องมือเพิ่มประสิทธิภาพ ตรวจสอบความมั่นคง การเตรียมพื้นที่อพยพประชาสัมพันธ์
ครับ
การสร้างความรู้ แล้วก็ติดตามความเสียหาย ทั้ง สิบสาม
อืม
เรื่องนะครับ
ครับ
แต่จริงๆนโยบายที่ทำทำไปในของกรมชลประทานเนี่ย
ฮะ
นะครับ ทางท่านทิบดีประพิษจันมาท่านก็ให้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าน้ำทั้งประเทศ
ครับ
เอาทั้งประเทศก่อนนะฮะท่านผู้ฟังผู้ชมทางทางบ้านจะได้รับทราบด้วยว่ากรมชลประทานทำอะไร
อือฮึ
ทั้งประเทศนโยบายหลักๆเราก็คือ
ฮะ
ต้นเก็บกักกลางชะลอปลายระบาย
ครับ
นะครับ
อืม
ถ้าต้นน้ำเราเก็บกักหมดไม่ว่าภาคเหนือภาคเหนือเนี่ยเราพยายามสร้างเครื่องมือ
ฮะ
ต้องเข้าใจว่าเราต้องสร้างเครื่องมือในการเก็บกักก่อน
ครับ
เพื่อจะเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้ง
อืม
เพื่อจะดูว่าป้องกันอุทกภัยได้ด้วย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเขื่อน สี่ห้า เขื่อนภาคเหนือนะครับ
ครับ
แล้วก็ในตัวของกลาง ตัวกลางเนี่ยถ้าน้ำมาเยอะๆเราก็จะดึงไว้ข้างๆ จะชะลอไว้ชะลอด้วยประตู
ครับ
เช่นชะลอด้วย เขื่อนเจ้าพระยา
อือฮึ
นะครับ ปัดไปซ้ายขวามโนลม
ครับ
คลองบางสมศรีนะครับเข้าชะลอเก็บกักไปที่เขื่อนป่าสักแล้วก็ปิดไปที่ รังสิตใต้
ครับ
นะครับตัวนี้ครับเป็นเป็นวิธีการชะลอ อีกอย่างหนึ่งคือดึงไปแก้มลิงนอกจากดึงไปด้านข้างแล้วก็สร้างแก้มลิงไปแล้วก็ดึงน้ำที่มันลงมาเร็วๆให้ให้ไปอยู่ในแก้มลิงนี่คือชะลอ
ครับ ครับ
ปลายก็เร่งระบายตรงแม่น้ำเจ้าพระยาเราก็ต้องเร่งระบายเพื่อรอรับน้ำชุดใหม่
ครับ
เข้ามาฉะนั้นหลักการในการที่กรมชลวางแผนงานไว้เป็นยุทธศาสตร์เลยคือต้นเก็บกักกลางชะลอปลายระบาย
อืม ครับ
นะครับ
อืม แล้วทีเนี้ยในสถานการณ์ตอนเนี้ยนะครับ คือฝนตกชุกมาก
ครับ
แล้วทางด้านของภาคอีสานเองนะครับโดยสำนักงานชลประทานที่เจ็ดเนี่ย
ครับครับ ครับ
เรามีการเตรียมความพร้อมนะครับ ในส่วนของการรับมือสถานการณ์น้ำในปัจจุบันยังไงบ้างครับ
ครับ คือเรียนท่านผู้ฟังผู้ชมอย่างนี้นะครับ ก่อนที่เราจะรู้ว่าสถานการณ์น้ำปัจจุบันเป็นยังไง เรียนท่านผู้ฟังผู้ชมว่าให้ท่านดูน้ำให้เป็นก่อน
อือฮึ
การดูน้ำให้เป็นก่อนคือเราจะดูน้ำยังไงว่าเฮ้ยน้ำจะท่วมบ้านเราไหมมันจะมาจากทางไหนนะครับ
ครับ ครับ
การบริหารจัดการน้ำมีสาม สามทางก็คือน้ำฝน
ครับ
น้ำท่าแล้วก็น้ำทุ่ง
อืม
นะครับน้ำฝนท่านก็ดูฝนน่ะ
ครับ
นะครับ น้ำท่าก็ดูมันมาจากคลอง อ่ามาจากแม่น้ำชีแม่น้ำชีแม่น้ำมูลมารวมอุบลอย่างเงี้ยก็คือน้ำท่า
ครับ อือฮึ
น้ำทุ่งคือหลังจากที่มันฝัดเข้าไปแล้วมันจะมีการฝัดเวลาท่วมน้ำในพื้นที่ที่ตกในพื้นที่ที่มันจะลงบางส่วนมันยังค้างทุค้างทุ่งอยู่
ครับ
หลังจากเราบริหารน้ำท่าเสร็จเราก็ต้องดูเรื่องน้ำทุ่งมันจะไหลลงมาเมื่อไหร่สามสามทางน้ำฝนน้ำท่าน้ำทุ่งวันนี้มาดูน้ำฝนก่อนนะครับ
ครับ
น้ำฝนเนี่ยแปดเดือนกว่าๆมันจะมาจากตะวันตกเฉียงใต้
ครับ
ทางอันดามัน แปดเดือนกว่าๆนะครับอีกสามเดือนกว่าๆมาจากแปซิฟิกทะเลจีนมาจากทางขวาถ้าเราหันหน้าเข้าเข้าแผนที่นะครับมันจะมาจากทางขวา
ครับ อือฮึ
พอมาพอมาพอมาอย่างเงี้ย อุบล ไม่เคยท่วม
ฮะ
จาก ตะวันตกเฉียงใต้
ครับ
ไม่เคยท่วมเพราะว่าจะมาจาก แปซิฟิกหรือมาจากจีนเนี่ยมันจะมาอยู่ช่วงสิงหากันยาตุลากลางๆสิงหากันยาตุลา
ครับ
เนี่ยมันจะมาจากสามเดือนนี้
อ
มันจะมาอยู่สามเดือืนจนถึงสิงหากันยาตุลาเนี่ย
ม ครับ
เราจะท่วมเนี่ย อุบลจะท่วมเนี่ยคือเดือนกันยา
ครับ
หกสองก็เดือนกันยาแต่ท่วมแล้วระบายทันไหมบริหารจัดการทันไหมนะครับให้ดูฝนเป็นหลักนะครับ
ครับ
ถ้าเราเป็นเป็นชาวบ้านที่ไม่ไม่เอ๊ะจะดูยังไงทำไมน้ำมันเยอะจัง
ฮะ
น้ำช่วงนี้มันเป็นน้ำจากตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดขึ้นมา
อืม ครับ
พอพัดขึ้นมาปั๊บ ตัวเหนือลุ่มน้ำชีก็คือ ขอนแก่นชัยภูมิ
ครับ
มันก็เข้าทางนี้ น้ำก็เลยเยอะ
อ๋อ
ตัวโคราชน้ำมูลมันก็เข้าทางนี้แต่อุบลน่ะเราอยู่ข้างล่าง
ครับ ครับ
เราคอยรับน้ำนั้นเราบริหารน้ำท่าจะสังเกตว่าช่วงนี้ มาจากทางนี้หมดถ้าท่านท่านดูกรมอุตุนะฮะ
อือฮึ ครับ
ตอนนี้ตัวที่มาจากทางนี้มีอยู่สองตัวก็คือหินน้ำหน่อเข้า มาจากแปซิฟิกมาจากทะเลจีนหินน้ำหนองมันจะเข้าไปทางนู้นละขึ้นไปญี่ปุ่นละ
ฮะ อืม
ที่ที่อีกลูกหนึ่งลูกเล็กๆก็คือมุ้ยฟ้ามุ้ยฟ้าตอนนี้มันจะเมื่อกี้ที่ผมฟังเมื่อเช้าเนี่ยมันจะสลายประมาณ ไม่เกินวันที่สี่ซึ่งไม่เข้าไทยทั้งสองลูกไม่เข้าไทย
ครับ อือฮึ
แต่เขาถามว่าเอาแล้วมีลูกเข้าไทยไหม ตามที่กรมอุตุพยากรณ์
ครับ
น้ำเราเนี่ยปีห้าสองเหมือนฝนปีห้าสองเราก็ไปดูเลยปีห้าสองเรามีฝนตก หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ เราก็เอา หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ มามามาเป็นเกณฑ์มิลนะฮะ
ครับ
มิลลิเมตรต่อปี ตอนนี้เราตกไป หนึ่งพันสามร้อย
อือฮึ
นะครับณถึงปัจจุบัน
ครับ
มากกว่ามากกว่าเฉลี่ยปีที่แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ ตัว หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยมันก็จะเหลืออีกสองร้อยหกสิบ
ฮะ
สามมันก็จะตกในเดือนกันยาเนี่ยผมคาดว่าน่าอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ
อืม ครับ
ตุลาอีก ร้อยหนึ่ง
อะฮะ
ที่เหลืออีกประมาณสิบหรือยี่สิบไม่ตกพฤศจิกาธันวาซึ่งจะมีฝนน้อยมากนะครับมันก็จะมันก็จะตกตามเนี้ยเพราะ
อืม ครับ
จากจากประสบการณ์ที่ว่าเราดูว่าเออฝนมันจะมาตรงนี้งั้นกันยามันจะตกเยอะ
ครับ
ถามว่าตกเยอะเราก็ต้องดูมันมามันน้อยครั้งที่มันจะมาจากนี้ตอนเนี้ย ตกเฉียงใต้น้อยละ ตอนนี้นั่งดูให้นั่งดูฝนเลยว่า
ฮะ
พายุก่อตัวไหม
ครับ
ทางขวาก่อตัวไหมถ้าแปซิฟิกทะเลจีนก่อตัวเนี่ยท่านก็จะเห็นสามวันมันจะเข้าไทย
อืม
หรือว่าดูถ้าดูท่านดูพื้นแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศได้ตัว L ครับดูตัว L เป็นหลัก
อื ม
ตัว L เนี่ยความกดอากาศต่ำ
ครับ
มันจะมีความชุ่มชื้น
ครับ
เมื่อมัน L มามันเป็นร่อง เวลาพายุเข้ามามันจะตกในร่อง
ฮะ
แต่รอบไปร้อยกิโลเมตรมันจะโดนมันจะโดนลม
อ๋อ
พัดมันก็จะโดนไปปลายแต่ถ้าในร่องจะตกหนัก
ครับ
แต่เมื่อไหร่ที่มีตัว H ลงมา ตัว H เนี่ยเป็นความกดอากาศสูง
ครับ
พฤศจิกาเนี่ยตัว H จากจีนลงมาแล้ว
อือฮึ
ไปปลายตุลาตัว H ตัว H ความกดอากาศสูงตัว H เนี่ยมันมันแห้ง
ฮะ
อากาศมันแห้ง เมื่อเจอพายุปั๊บมันก็จะซึมซับความชื้นของพายุทำให้พายุสลาย
อืม ครับ อืม
อ่าไอ้ตัวนี้จะก็ให้ให้ท่านดูว่าถ้าทำไมเอฟพฤศจิกาพายุก็มีทำไมมันสลายออกไปเร็วเพราะเนื่องจาก H ของจีนมันเยอะ
อ๋อฮะ
อากาศอากาศตัว H มันเยอะพอตัว H มันอากาศมันแห้ง
ครับ ครับ
พอโดนปั๊บมันก็จะสลายไปงั้นดูดูสองสองอย่างเรียนพี่น้องอย่างนี้ครับ ดูสองอย่างคือดูพายุจากขวา
ครับ
ก่อตัวยังเข้าไทยเมื่อไหร่แล้วตัว
อือฮึ
L อยู่ไหน
ฮะ
ถ้าตัว L พาดผ่าน เหนือปั๊บพาดผ่านอตอนนี้ณปัจจุบันเมื่อเช้าที่ผมดูเนี่ยตัว L เนี่ย เข้าทางจีนข้างบนเหนือประเทศไทยนั้นเชียงรายเชียงใหม่ก็จะตก
ครับ อืม ครับ
จะตกแต่ตกไม่ได้หนัก
อือฮึ
อุบลไม่ตกเพราะว่ามันพัดไม่ถึง
ใช่
อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็คือดูคือเราก็เช้าเช้าไม่มีอะไรก็ดูลมฟ้าอากาศดูแผนที่อากาศดูว่ามีพายุก่อจากทางขวาไหม
อืม ครับ
ทางซ้ายเนี่ย มันมาก็แปดเดือนเป็นช่วงแล้งพอดี
ครับ
มันก็จะเติมน้ำให้เต็ม
อืม
พอเติมน้ำให้เต็ม ลุ่มชีลุ่มมูลก็ต้องระบายเลี่ยงระบายทำไม
ครับ
เอ็ม เจ็ด เราตอนนี้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ด
ครับ
นะครับ เอ็ม เจ็ด ริมตลิ่งฝั่งวารินหนึ่งร้อยสิบสอง
อือฮึ
แล้วก็ฝั่งเมืองหนึ่งร้อยสิบสาม
ครับ
ตอนที่ท่วมปีหกสอง หนึ่งร้อยสิบห้า
ครับ
สามเมตรกว่า
อือฮึ
ซึ่งซึ่งถ้ากรมอุตุคาดการณ์คาดการณ์แบบนี้หกสองไม่เกิดแน่นอนในปีนี้แต่ถามว่าเราก็ต้องมาดู
ครับ
ดูเดือนกันยาที่เขาคาดการณ์ว่าพายุทางขวาจะเข้า
ครับ
ถ้าเข้ามาติดติดสองลูกคราวนี้ก็เตรียมตัวหนักหน่อย
อา
นะครับมันเดี๋ยวการเตรียมตัวเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะครับเราก็เตรียมตัวหนักหน่อยก็ดูแต่ช่วงนี้ถ้ามันมาเงี้ยแล้วไม่มีพายุเลยมันก็คือไม่ท่วมแต่ซึ่งซึ่งมันเป็นไปไม่ได้
ครับ อือฮึ อือฮึ ครับ
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าฝนเฉลี่ยสิบปียี่สิบปีเนี่ยมันบอกแล้วร้อยห้าอ่าหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เรามี หนึ่งพันสามร้อย
ครับ
ซึ่งยังอีกสองร้อยกว่ามิลอย่าตกในช่วงนี้กันยาตุลางั้นไอ้มองพายุเป็นหลักนะพอพอพวกเราเข้าใจเรื่องเรื่องพายุเพราะเราจะได้เตรียมตัวถูกว่า
ครับ
เอ้ย ทางชลประทานเตือนแล้วนะว่า
อา
ว่าตัวเนี้ยพายุมาแล้ว
จะมาแล้ว
อ่า
ครับ
ดูจากกรมอุตุครับท่านดูจากกรมอุตุถ้ามีพายุปั๊บดูร่องความกดอากาศ
อืม ครับ
ถ้ากดอากาศผ่านอีสานบ้านเราก็
เตรียมตัวเลย
เตรียมตัวเลยว่าเอ้ย
ครับ
เราเราจะต้องทำอะไรมั่งฟังติดตามข่าวอย่างกระชั้นชิดหรือไม่งั้นท่านวิ่งรถผ่านได้เห็นธงแดงปั๊บท่านก็ต้องรู้แล้วว่า
ครับ
ว่าว่าเป็นไงโทรหาหนึ่งสี่หกศูนย์เลยครับท่านว่าเฮ้ยเป็นไงเราต้องเตรียมตัวยังไงอะไรเป็นยังไงเพราะชลประทานเตรียมพร้อมตลอดในช่วง
เนี่ย ครับ อืม
ในช่วง สิงหากันยาตุลาพร้อมยี่สิบสี่ชั่วโมงผมสั่ง
ครับ
ลูกน้องไว้ว่าเอ้ยทุกทุกคนความร้อนของชาวบ้านคือความเดือดร้อนของญาติเรางั้นช่วยให้เต็มที่ทำให้เต็มกำลัง
ครับ ครับ
นะครับ
พูดถึงเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ครับ
ทางด้านของชลประทานที่ เจ็ด เนี่ย เรามีการเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนยังไงบ้างครับ
คือตั้งแต่สิงหาแล้วการเตรียมความพร้อมเนี่ยเราจะเตรียมเรื่อง แผนเราจะมีแผนทั้ง แผนที่ก่อนเผชิญเหตุเผชิญเหตุแล้วก็หลังเผชิญเหตุ
ครับ อือฮึ
ในนี้ก่อนเผชิญเหตุเราก็ต้องเตรียมก่อนแล้วว่าเรารู้ว่าสิงหามันมันต้องเตรียมแล้ว
ครับ
คุณไปดูก่อนเลยคนเตรียมพื้นที่เตรียมคนเตรียมเครื่องจักร
อือฮึ ครับ
เตรียมพื้นที่ก่อนพื้นที่ไหนจุดเสี่ยงคุณไปไปดูไว้อ่างตัวไหนเสี่ยงคุณไปดูไว้
ครับ
อาคารชลประทานทุกตัวใช้ได้ไหมคุณบริหารจัดการอาคารชลประทานได้ไหมผอ.
ครับ
ทุกคนต้องให้หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำซึ่งเป็นอยู่ในพื้นที่คุณไปดูแลเลยไปดูเลยว่าตัวไหนใช้ได้ตัวไหนใช้ไม่ได้แล้วต้องทำยังไง
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้ามีปัญหานี่ก่อนก่อนเผชิญเหตุเราก็ต้องเตรียมความพร้อมหมดเราก็เตรียมแม้กระทั่งณปัจจุบันเนี่ยเรามี ตัว หลักๆเลยเครื่องผลักดันน้ำติดแล้ว
ครับ
สะพานพิบูล
อืม
หนึ่งร้อยเครื่อง
หนึ่งร้อย เครื่อง ครับ
เครื่องสูบน้ำเครื่องสูบน้ำแปดนิ้วเนี่ยเรามีหกสิบเก้าเครื่อง
ครับ อือฮึ
เครื่องซิ่งเครื่องซิ่งที่อยู่ในสนามที่ไปช่วยหมูป่าเรามีสามเครื่องนะครับเราอยู่ในไซต์งานสนามสามารถ
ครับ ครับ
ขนย้ายได้เลยเพราะว่าเครื่องซิ่งตัวมันใหญ่หน่อย
ครับ อือฮึ
นะครับแล้วก็ตัวของ รถขุดเรามีเจ็ด เจ็ดคัน
ครับ
รถสิบล้อเรามีเก้าคัน
อือฮึ
ที่จะบรรทุกวิ่งไปได้เลยทันทีรถหกล้ออีกห้าหกคัน
ครับ โอ้
นะครับแล้วก็มีกระสอบทรายที่เตรียมเบื้องต้นผมสั่งให้โครงการทุกโครงการเตรียมเบื้องต้นห้าร้อย
ครับ
เอามาวางที่อุบลซึ่งจะดำเนินการหมดแล้วว่าว่าวางไว้เตรียมพร้อมที่จะช่วยเหลือและกระสอบทรายมาในพื้นที่ที่มันลุ่มต่างวางแดงเนี้ยก็เขาต้องการไหมเขาต้องการก็ป้องให้เขาไม่ต้องการเขาต้องการเฉพาะทางเราก็จะทำทางเอากระสอบทรายเรียงทำทางเข้าบ้านให้เราเตรียมเราเตรียมไม่หมดคือ
ครับ ครับ ครับ
เราเราก็ประสานกับท่านผู้ว่าท่านผู้ว่าก็ท่านก็กรุณาแล้วก็บริหารจัดการด้วยอปพไปตั้งที่ที่เสนาวงที่ท่านจะเห็นนั่นนะฮะชลประทานก็ไปตั้งรอสามเครื่องซึ่งเราดูแล้ว
ครับ ครับ อือฮึ
ของเฉพาะของทางปภพอแล้ว
ครับ
ดูดก็พอแล้วเพราะถ้าไปตั้งอีกแล้วไปดูดมันไม่รู้จะดูดอะไร
ครับ
นะครับถ้าไม่พอจริงปีที่แล้วกรมชลตั้ง ตั้งตั้งก่อนปภแต่ปีนี้ท่านผู้ว่าพงษ์รัตน์ท่านให้ความกรุณาเฮ้ยกพพตั้งเลย
อือฮึ
มันเป็นพื้นที่ในในไม่ใช่พื้นที่ชลประทานแต่เป็นพื้นที่ในพื้นที่ในเมืองงั้นป้องกันภัยก็ตั้งท่านป้องกันภัยก็ตั้งแล้วก็ดำเนินการสูบน้ำอยู่
ครับ ครับ อือฮึ
กรมชลก็ไปทำเรื่องของผลักดันน้ำไป
ครับ
เรื่องของการบริหารผลักดันน้ำใช้เครื่องผลักดันน้ำผลักดันน้ำไปแล้วก็เตรียมช่วยเหลือไปแล้วก็
ครับ อือฮึ
ให้ข่าวกับชาวบ้านว่ามันจะเป็นยังไง
ครับ
ครับ
นี่คือสถานการณ์ปัจจุบันครับคุณผู้ชมครับที่ชลประทานที่เจ็ดเนี่ยได้เตรียมความพร้อมในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
รวมไปถึงกำลังคนนะครับที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ถ้าเกิดว่าน้ำมันมาถึงที่
ครับ ครับ
ในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานี
ครับ ครับ
นะครับ ทีเนี้ยมาดูในเรื่องของกลยุทธ์ในการบริหารจัดการน้ำ
ครับ ครับ
ของท่านผู้อำนวยการนะครับ
ครับ
ในในการบริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำมูลน้ำชีนะครับแล้วก็แม่น้ำโขงเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ในแนวคิดของท่านผู้อำนวยการเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านมีกลยุทธ์ยังไงฮะ
คือจริงๆในการบริหารจัดการน้ำเนี่ยมันเป็นมันเป็นหน้าที่ที่ต้องทำแล้วก็เราก็รับนโยบายมาว่ากรมเขาจะให้บริหารยังไงเขาก็บริหารทั้งทั้งลุ่มเดี๋ยวทางสทนช
ครับ ครับ อือฮึ
เขาก็จะมาตั้งศูนย์ที่อุบล
ครับ
นะครับ ถ้าทางเลขาสทนชเขามาตั้งเขาก็มาดูหลายหลายหลายทีแล้วว่าเพราะหนที่แล้วกรมชลตั้งหนนี้จะจะเป็นสทนชเพื่อบูรณาการทั้งลุ่มชีแล้วก็ลุ่มมูลเพราะว่าการการบริหารจัดการน้ำอุบลเนี่ยเนื่องจากอุบลเป็นปลายน้ำแล้วต้องชีมาต้องมูลมานั้นมันคาบเกี่ยวกับจังหวัดหลายจังหวัด
ฮะ ครับ อืม ครับ ครับ
ทั้ง ลุ่มมูลเนี่ยแปดร้อยแปดสิบ ความยาวนะครับตั้งแต่ตั้งแต่โคราชมา
ครับ ครับ
ลุ่มชีเนี่ย หนึ่งพันกับแปดสิบ
ครับ
นะครับกิโลหนึ่งพันกับตั้งแต่ชัยภูมิตั้งแต่
ครับ
ตั้งแต่ขอนแก่นมาเข้ายโสธรเข้าร้อยเอ็ดและยโสธรมาเนี้ยมันก็สองข้างแล้วรวมที่ที่อุบลเนี่ยการบริหารจัดการน้ำเนี่ยถ้าตั้งศูนย์เขาก็เรียกว่าตั้งศูนย์ที่อุบล
อือฮึ ครับ
ก็สามารถบริหารกับทางโคกับทางผู้ว่าได้หมดถ้าถ้าทางอย่างชลประทานเองเนี่ยเราก็โคกับสำนัก
ฮะ
ชีสำนักชีก็จะเป็นสำนัก ที่หกนะครับขอนแก่น
ฮะ ครับ
สำนักมูลก็จะเป็นสำนักที่แปดโคราช
ครับ
เราก็โคกันอยู่แล้วเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือพอสำนักก็สนิทกันอยู่แล้วเพราะว่านั่นมาก็ทำงานร่วมกันอยู่แล้วแล้วก็
อืม ครับ
เอ๊ะตรงไหนที่มันมีปัญหาอย่างช่วงเนี้ยทำไมเราเร่งระบาย ตัวของ แม่น้ำมูลที่แก่งสะพือเพราะว่าเราก็ต้องช่วยทาง
ครับ
ทางตัวบตัวข้างบนขอนแก่นกับ
ข้างบนครับ
โคราชเขาเขาปล่อยมาเพราะก็ปล่อยมาเยอะเราก็ต้องเร่งระบายให้เพราะตอนนี้ ตัวในพื้นที่ขอนขอนแก่นร้อยเอ็ดยโสก็มีพื้นที่ท่วมบ้างเขาก็บอกให้ช่วยเร่งระบายให้หน่อยเขาก็ติดเครื่องผลักดันน้ำที่ท้ายร้อยเอ็ดนะฮะ
ครับ อือฮึ
ทางทางสายชี
ครับ
ผลักดันมาแล้วก็ผลักดันต่ออันนี้กรมชลก็ต้องบริหารคือเราต้องโคกันตลอดหัวหน้าส่วนบริหารจัดการน้ำก็เป็นคน เป็นเป็นเรื่องของจัดการน้ำอยู่แล้วทั้งสามสายทั้งสามคนนี้เขาก็เขาก็คุยกัน
ครับ ครับ อือฮึ
ว่าจะสับทางไหนจะไปทางไหนตรงไหนจะดึงไว้ได้บ้างถ้า
ครับ
ถ้าดึงไม่ได้อ่ะเปิดมาเปิดมาทำไง อุบลเร่ง
ครับ
ณปัจจุบันอุบลยังยังถ้ายังไม่ได้ประกาศอุทกพงศ์อุทกภัยเลยปีที่แล้วก็ไม่ได้ประกาศใช่ไหมครับก็ใช้หลักการคล้ายๆกันว่าว่า
ยัง ใช่ครับใช่
น้ำมันจะอาจจะมากกว่าปีที่แล้วบ้างแต่ว่าถ้ามีช่วงเวลาในการบริหารจัดการเราก็สามารถที่จะเร่งระบายได้เพราะเครื่องผลักดันน้ำเราก็ขอเพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยเครื่องติดที่สะพานพิบูลให้ให้เร่งมากขึ้น
ครับ ครับ
ในการที่บริหารจัดการนอกจากเผชิญเหตุแล้วก็หลังจากเผชิญเหตุเราก็ต้องมาดูเรื่องของน้ำทุ่งนะครับ
ครับ
ก็ต้องมาดูเรื่องที่ผมเรียนพี่น้องประชาชนต้องดูหลักๆคือดูฝน
ครับ
ว่าของเราจะเกิด วิกฤตอะไรไหมนะครับแต่ช่วงนี้ในช่วงนี้ถ้ายังยังฝนยังไม่ก่อเนี่ยกรมอุตุบอกแล้วฝนถึงวันที่
ครับ
ห้า
ครับ
จะไม่มี ตัวพายุจากทางทางแปซิฟิก
ครับ
ให้ให้ดูอย่างเงี้ยฮะนั่นนั่นวันที่ห้าก็ยังสบายใจได้ว่า
อืม
ยังไม่มีอะไรน้ำที่มาเป็นน้ำน้ำท่า
ครับ
นั่นเป็นน้ำท่าน้ำฝนไม่มีน้ำฝนมีปะปลายฮะนิดๆหน่อยๆอย่างวันนี้กรมอุตุก็บอกว่าฝน
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆหน่อยครับ
ท่านกำลังจะบอกว่า อุบลราชธานีนี่ คือตอนเนี้ยยังสบายใจได้อยู่ ถูกต้องไหมครับ?
ห้าวัน
ห้า วัน
<laughs> ผมดูตามจริงๆแล้วผมดูตามกรมอุตุนะ
ครับ ครับ
คือคือท่านเขาบอกว่าวันนี้วันที่หนึ่ง
ครับ
ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าไม่มีฝนอ่าสบายใจได้พี่น้องห้าวันนี้ยังไม่มีอะไรแน่นอนนะครับไอ้พื้นที่ที่ท่วมอย่างวังแดงที่ท่วมมันมันต่ำกว่าร้อยสิบ
อา ครับ ครับ
มันก็เรื่องปกติเพราะว่าเราร้อยสิบเอ็ดพอเข้ามาเราก็ช่วยเหลือมันเป็นพื้นที่ที่อยู่ริมตลิ่ง
อาใช่ ใช่ ครับ ครับ
พื้นที่ท่วมส่วนใหญ่ก็เป็นที่พื้นที่ริมตลิ่งที่ต่ำกว่าร้อยต่ำกว่าต่ำกว่าร้อยสิบเอ็ดหรือต่ำกว่าร้อยสิบสองอะไรเนี่ยมันก็จะท่วมมาเข้ามาพอตอนนี้ร้อยสิบเอ็ดกว่าพอร้อยสิบสองมันก็จะมาท่วมเพราะของเรามันเฉลี่ยแล้วคือร้อยสิบสองตลิ่ง
ริมใช่ ครับ ครับ
นะครับตอนที่ตอนที่หกสองมันร้อยสิบห้า
อะฮะ
ซึ่งปีที่แล้วมันร้อยสิบสองจุดห้า
ครับ
จุดเจ็ดมากมากที่สุด
อืม
ซึ่งจุดเจ็ดมันก็ริมตลิ่งเป็นเรื่องปกติในเมืองพวก ทาง สู่เกี่ยวกับการค้าการขายเราก็ไม่ไม่มีอะไรนะครับและการบริหารจัดการที่ผมที่ผมเรียนแหละว่าหนึ่ง
ครับ
ในเมืองเสนาวงจุดสูบที่จะท่วมพื้นที่ชาวบ้านเนี่ยตอนนี้ปภตั้งแล้วสูบตลอด
ครับ
นะครับก็ไม่มีปัญหาเดี๋ยวถ้าไม่พอกรมชลเสริม
ครับ
แล้วถ้าระบายไม่ทันเดี๋ยวก็ตั้งไฮโดรโฟตรง
อา
ตรง แก่งสะพือ
ครับ
เอาเครื่องซิ่งไปวางตรงแก่งสะพือเดี๋ยวต้องหาจุดตั้งก่อนแล้วก็พ่นผ่านเข้าไป
อืม
คิวกว่าไอ้พวกนี้มันก็คือการช่วยเหลือ
ครับ
การเร่งระบายการช่วยเหลือการเร่งระบายซึ่งซึ่งเราดูว่ามันมีวิกฤตไหมเราก็อ่านจากที่ผมบอกอ่านจาก ฝนอ่านจากกรมอุตุเป็นหลักช่วงห้าวันยังไม่มีอะไรครับ
ครับ ครับ
แต่ช่วงช่วงที่ หลังจากห้าวันไปให้ดูให้ดู
ให้ดูฝน
ให้ดูฝนทางทางทางขวา
ทางตะวันตกเฉียงใต้
ไม่ใช่ ฝนตะวันตกเฉียงใต้ไม่ทำให้อุบลท่วม
อะฮะ
ฝนทางขวา
ทางขวา
ฝนทางขวาแปซิฟิกทะเลจีนเข้าเวียดนามเข้าลาวไอ้ฝนไอ้ตัวเนี้ยแล้วดูร่อง
แปซิฟิก อะฮะ ครับ
เนี่ยเวลาดูฝนเวลาดูฝนอุบลนะฝนทางเนี้ยไม่มีอะไร
อืม ครับ
เพราะมันพอมันเติมปั๊บมันจะเติมน้ำให้เต็มแล้วมันมาหลังจากแล้ง
ครับ
มันมาจากหลังจากแล้งก็จะเติมอ่างขนาดกลางขนาดใหญ่เต็ม
ครับ
นะครับฝนทางเนี้ยมันจะทำให้พออ่างเต็มแล้วคราวนี้คราวนี้ปัญหาคือฝนทางนี้เข้ามาพายุทางขวาเข้ามาปั๊บมันจะทำให้อ่างที่เรามีอยู่
อือฮึ ครับ
เข้าเท่าไหร่แล้วปล่อยเท่านั้น
อืม
พอเข้าเท่าไหร่แล้วปล่อยเท่านั้นปัญหามันก็จะเกิดเพราะฉะนั้นตอนนี้คือเขาพยายามปล่อยออกเพื่อลดปริมาณน้ำแต่มันลดไม่ออกเนื่องจากเขายังมีทางตะวันตกเฉียงใต้เข้าท่านด้านบนอยู่
ครับ
งั้นแต่ของเราเนี่ยมันอยู่ ทางด้านขวาริมๆนะ
ครับ ครับ
อีสานตอนใต้งั้นอีสานตอนใต้เราดูขวาอย่างเดียว
ครับ
ว่าช่วงนี้ปล่อยให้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 เขาบริหารไป
อือฮึ
เพราะน้ำน้ำไม่ต้องไม่ต้องกังวลคือจริงๆแล้วผ่านมาท่านดูสถิติย้อนหลังเลยเราท่วมอุบลเราท่วมท่วมเดือนไหน
ประมาณกันยาตุลา
กันยาใช่
ใช่
กันยามาจากทางนี้
ครับ
มาจากทางนี้
อื
ไม่ใช่มาจากทางนี้
ม ครับ
ทางนี้เขามาเติมไม่เฉยทางนี้เราที่เราโดนคือโดนโดนทางนี้มาแล้วก็โดนโดนร่องกดมาแต่ว่ามันไม่หนักจะหนักของของอุบลคือมาจากแปซิฟิก
ครับ ครับ
ถ้าเริ่มแปซิฟิกเข้ามาไหร่นะครับอันนั้นครับตามข่าวให้กระชั้นเลย
อืม ครับ
แต่ช่วงนี้ ถึงวันที่ห้ากรมอุตุไม่มีแล้วสองอันมุ้ยฟ้าก็สลายวันที่สี่ น้ำหนอกก็ขึ้น
ครับ
ญี่ปุ่นรัสเซียไปแล้ว
คือทีเนี้ยนะครับ คือเห็นการทำงานของท่านผู้อำนวยการเนี่ย คือทำงานคล่องตัวมาก
ครับ
มีปัญหาอุปสรรคในการจัดการในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำบ้างไหมครับท่าน
จริงจริงจริง ของกรมชลเนี่ยท่านทิบดีสั่งเลยว่าว่าทำให้เต็มกำลัง
ครับ ครับ
ผมมีกำลังเท่าไหร่ผมใส่สุด
ครับ
คือจริงๆผู้ในการสำนักทุกคนผอ.ทุกคนใส่สุด ของกรมของผมคุมห้าจังหวัดผมบอกเลยว่า
ครับ
ทำให้เต็มที่
ครับ
งานของเราบรรเทาทุกข์
ครับ
งั้นชาวบ้านคือญาติเรา
ครับ
ให้ท่านคิดว่าถ้าน้ำท่วมพื้นที่ชาวบ้าน ให้เหมือนน้ำท่วมพื้นที่ของพ่อแม่พี่พ่อแม่พี่น้องท่านท่านช่วยยังไงท่านคิดเลย
ครับ
การทำงานท่านต้องมีแผนหนึ่งแผนสองแผนสาม อ่างอ่างเต็มท่านไปถามชาวบ้านเลยว่าถ้าอ่างเนี้ยระบายได้ไหมชาวบ้านคนบอกมันไม่เคยเต็มปีที่แล้วมีมีแถวนครพนมอ่างร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เขาบอกว่าเขาไม่เคยเขาไม่เคยอยู่มายี่สิบสามสิบปีอ่างไม่เคยไม่เคยไม่เคยพัง
อืม
อยู่ได้เขาบอกอยู่ได้
ครับ
แล้วถ้าเราไประบายให้เหลือแปดสิบก็จะเป็นปัญหา
ครับ
พอจะเป็นปัญหาปั๊บถาม ลูกน้องถามนายเอาไงบอกว่าก็เตรียมแผนสองเลย
ฮะ
ตัดน้ำช่วงบนที่จะเข้า
ครับ
ไปดูเลยดูเลยว่าแผนสองตัดน้ำช่วงบนได้ไหมหรือว่าถ้าถ้าเขาไม่ให้ระบายเนื่องจากเขาเก็บไปฤดูแล้ง
ครับ
ดูตัดน้ำช่วงบนทำการลักน้ำได้ไหม
อืม
คือเปิดสวิตช์เนไม่ได้เตรียมการลักน้ำไว้ถ้ามันร้อยกว่าปั๊บการลักน้ำออกเลย
ครับ
นะครับแล้วก็อันดับอันดับสามก็คือดูไว้ว่าถ้ามันท่วม ใส่แก้มลิงตรงไหนถ้ามีปัญหาปั๊บเธอจะใส่ตรงไหนเป็นแก้มลิงบ้าง
ครับ
เช่นในพื้นที่ที่ไม่ให้ท่วมชุมชนไม่ให้ท่วมชาวบ้าน เตรียมรถขุดไว้สักสองคัน ตัดคันตัดอะไรคือมีต้องเตรียมแผนหนึ่งแผนสองแผนสามช่วยไม่หมดเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยเวลาเกิดเหตุถ้าเราไม่เตรียมตัวจริงๆช่วงเตรียมตัวของ
ครับ
ของของประเทศไทยเนี่ยของของภาคอีสานเราเตรียมตัวแค่สิงหากันยาตุลา
ครับ
คือช่วงที่เหลือเราก็ ซ่อมแซมปรับปรุงบำรุงรักษาไป
ครับ
วางแผนระยะกรมเขาจะวางแผนระยะยาวเป็นไงระยะสั้นระยะกลางเป็นไงระยะสั้นเป็นไง
ครับ
ให้ในทั้งที่ทั้งทั้งประเทศว่าจะบริหารจัดการแบบไหน
ครับ
ในพื้นที่ก็เต็มกำลังช่วยกันเต็มที่
ครับ
แล้วก็ตั้งตั้งรับแล้วก็เตรียมพร้อมตั้งแต่เดือนสิงหากันยาเราเตรียมพร้อมหมดแล้วครับ
ครับ
ปัญหาอุปสรรคส่วนใหญ่ก็ ในสำนักงานชลประทานเจ็ดน่าจะเป็นเป็นเรื่องของของการประชาสัมพันธ์ซึ่งบางที เราประชาสัมพันธ์อาจจะน้อยไปนิดนึง
อืม
ทำให้เวลาเวลาคุยอาจจะชาวบ้านไม่รู้เอ๊ะชลประทานทำอะไร
ครับ
ชลประทานบริหารอะไร
ครับ
แล้วก็ วิธีทำทำยังไงคือถ้ามาได้มีโอกาสผมก็จะคุยให้ฟังว่าหนึ่ง สอง สามมันเป็นอย่างเงี้ยเพราะจริงๆเราจบสายวิศวะสายช่างเราประชาสัมพันธ์ไม่ค่อยเก่งเราทำงานเป็นรูปธรรมแต่ว่าหลังๆมาท่านทิบดีก็บอกให้ออกสื่อเยอะ
ครับ ฮะ ครับ
แจ้งชาวบ้านเยอะๆให้เขารู้ว่าเราทำอะไรแล้วแล้วแจ้งเตือนเขายังไงอะไรเป็นไง
อืม ครับ อือฮึ
ก็จะมีช่วงที่จะออกข่าวได้ก็ช่วงนี้ฮะน้ำท่วมช่วงอื่นไม่ได้ออกครับ
ครับ อืมในการจัดการปัญหาก็ต้องอาศัยความร่วมมือนะฮะของของภาคสื่อมวลชนแล้วก็เอ่อของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วย
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่ต้องความรู้ต้องให้ข่าวต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ของเราก็คือ
นะครับ
ข่าวมันถ้าในพื้นที่ช่วงนี้เราเตรียมพร้อมยี่สิบสี่ชั่วโมงห้ามปิดโทรศัพท์
ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็ก็สั่งไว้ว่าถ้านั่นมาสองชั่วโมงข่าวพอมีปัญหาปั๊บอ่าสองชั่วโมงเราต้องรู้ต้องรู้ในทันทีทันใดอย่าให้อย่าให้สื่อรู้ก่อนแต่จริงๆมันไม่ได้เพราะทุกคนมีสื่อหมด
ครับ ครับ
เขาถ่ายไปแล้วพอเรารู้ปั๊บนั้นเข้าพื้นที่ให้เร็ว
ครับ
แก้ปัญหาให้เร็วจะยืนเลยแล้วก็ไปติดป้ายซะว่าให้ติดต่อใครแก้ปัญหานี่นี่ตัวนี้ใครเป็นคนแก้ปัญหาติดต่อใครไอ้พวกนี้ครับก็เป็นวิธีการที่ที่ผมใช้แก้ปัญหา
ฮะ ครับ
อุปสรรคจริงๆก็ฝนอย่างเดียวถ้าถ้าฝนไม่มีก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ
อืม ก็คือ
เราเตรียมพร้อมเต็มที่
เตรียมพร้อมรับมืออย่างทันท่วงที
ครับ ครับ
นะครับท้ายนี้ครับอยากให้ท่านผู้อำนวยการครับฝากถึงพี่น้องประชาชน
ครับ
นะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับของกรมชลประทานครับ
ครับ ครับกรมชลประทานโดยท่านประพิษจันมานะครับก็สั่ง ให้ผอสำนักทุกทุกผอผอโครงการทุกโครงการเตรียมพร้อมที่จะรับมือแล้วก็ให้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวบ้านในพื้นที่ที่เกิดปัญหาในเกี่ยวกับน้ำให้เหมือนกับญาติพี่น้องเราเกิดปัญหาให้เหมือนกับญาติพี่น้องเรา
ครับ ครับ
เกิด ความเสียหายหรือเกิดอุทกภัยเราต้องช่วยเต็มที่
ครับ
ตั้งใจไว้ช่วยเต็มที่เรื่องสภาพกำลังเรื่องของ อุปกรณ์เรื่องของงบประมาณไม่ต้องกลัวครับเพราะท่านประพิษรับปากแล้วว่ายังไงเราก็มีแล้วผมก็พร้อมที่จะ ที่จะรับใช้นะครับยินดีรับใช้แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็สายตรงของกรมชลเลยครับสายด่วนเลยครับหนึ่งสี่หกศูนย์ครับ
ครับ
ไม่เกินชั่วโมงหนึ่งผมก็จะได้รับเรื่องแล้วก็จะส่งให้ลูกน้องออกไปดู
ครับ
นะครับ ฝากพี่น้องชาวบ้านไว้ด้วยครับ
ครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำวิสัยทัศน์และก็กลยุทธ์นะครับของการบริหารจัดการน้ำของท่านผู้อำนวยการชลประทานที่เจ็ดนะครับท่านจักรินทร์ประเสริฐสุวรรณคุณผู้ชมคงจะเห็นแล้วว่าในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับในช่วงน้ำหลากนะครับหรือว่าในช่วงที่มีฝนตกเข้ามาอย่างต่อเนื่องการเตรียมความพร้อมของอุปกรณ์ต่างๆกำลังคนที่จะเข้าไปช่วยเหลือ
ครับ
ซึ่งท่านบอกไว้ว่าช่วยเหลือประดุจเหมือนญาติตัวเอง นะครับนี่คือการช่วยเหลือที่ดีที่สุดนะฮะถ้าเกิดว่าช่วยคนอื่นอาจจะช่วยได้ไม่เต็มที่แต่ถ้าเกิดว่าช่วยเหลือเหมือนช่วยญาติตัวเองเนี่ย
ครับ
ทำได้เต็มที่
ครับ
ครับและวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่เจ็ดที่มาร่วมพูดคุยในรายการครับขอบพระคุณมากครับ
ครับครับยินดีครับขอบคุณครับ
และวันนี้ครับหมดเวลาของรายการเราแล้วครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามพบกันใหม่โอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ